มาดูอีกทีก็ยัง 2-3 หมื่นแต่พอมาช่วงบ่ายเฮ้ยล้านวิวแค่นึกในใจนะครับบอกว่าขอบารมีหลวงปู่หน่อยหลวงปู่ลูกร้องเพลงไม่ดังสักที ขอให้หลวงปู่ให้ของดีผมหน่อย จากผู้ติดตาม 70,000 ภายในเดือน2เดือนนี้ตอนนี้ผู้ติดตามใน TikTok ผมเป็น 200,000
โอ้โห น้องก๊อตบอกว่าสะดุ้ง
แล้วผมก็งงมากว่าพี่ทำไมพี่ดีเจนางฟ้าแล้วก็ทีมงานทำไมถึงพาผมมาถ่ายที่นี่
โคโนสข้าวเมล็ดเต่งรวงโตเพิ่มผลผลิตเพิ่มน้ำนมเร่งแป้งเพิ่มน้ำหนักสอบถามสั่งซื้อเพจฟาร์มอะโกรโทร 094-562-4455 กด 1 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับดีเจนางฟ้าวรินดาคุปติธรรมกุลกับรายการเที่ยวลุยทุ่ง วันนี้กดคีย์ให้มันต่ำลงมาสักนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากสถานที่วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเจ้าถิ่นก็ได้นะเนี่ยคนนครปฐมพามาที่นี่เลยค่ะตอนนี้เที่ยวลุยทุ่งนะคะเราอยู่กันที่วัดไร่ขิงค่ะเพราะอะไรเพราะวันนี้มี story หรือว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญชวนขนลุกมากมายเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญสายบุญสายมูเลยทีเดียวเป็นใครเหรอคะเดี๋ยวเราตามไปเจอกับหนุ่มคนนี้กันเลยค่ะไปเลยค่ะ ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะนี่ใช่น้องก๊อตจิรพัฒน์หรือเปล่าคะ
เอ้าสวัสดีครับ ใช่ครับผม
เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งกับเที่ยวลุยทุ่งและแขกรับเชิญของเราวันนี้กับ
ก๊อตจิรพัฒน์ครับวันนี้ครับวันนี้ก็
ใช่แล้ว
ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมกับพี่ดีเจนางฟ้านะครับวันนี้
ใช่แล้วแล้วเป็นแขกรับเชิญของเราที่เรียกได้ว่าเป็นสายมู คนแรกหรือเปล่าเนาะเหมือนจะคนแรกเลยที่แบบมูจริงๆจังๆเดี๋ยวเราขออนุญาตดีกว่าเราไปคุยกันข้างนอกกันนิดนึงดีกว่าว่า
ครับ ได้ครับ
เส้นทางของน้องก๊อตจิรพัฒน์จากวันนั้นถึงวันนี้มีอะไรน่าสนใจแล้วทำไมวันนี้ถึงแบบมีภาพที่ชัดเจนแล้วกระแสเพลงมาแรงมากๆเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นเกียรติมากๆสำหรับศิลปินท่านนี้นะคะจับตัวยากมากวันนี้มาเป็นเกียรติให้กับเราในเที่ยวลุยทุ่งเดินทางมาไกลด้วยใช่ไหมคะวันนี้มาจากที่ไหนเลยคะวันนี้
ครับผม ขอนแก่นครับ
โอ้โหกี่กิโลจ้าทุกคนกี่กิโล
น่า400เกือบ500
400 แต่หน้าเขาไม่หมองเลยยังสดใสเหมือนเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าสายบุญตัวจริง
นะครับ
น้องก๊อตครับพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ผมเป็นคนกาฬสินธุ์ครับเป็นคนกาฬสินธุ์ใช่ครับ
คนกาฬสินธุ์เติบโตที่นู่นเลย
ใช่ครับผม
และชีวิตมันเริ่มต้นมาเรื่องของการร้องเพลงนี้เริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เริ่มทำเพลงจริงๆก็ตั้งแต่เรียนมหาลัยครับก็ทำกับเพื่อนแล้วก็เข้ามาสู่ค่ายเพลง
อ๋อ เดี๋ยวนะตอนที่ทำก่อนจะมาทำค่ายเพลงเป็นสายประกวดกับเขาด้วยไหม
ผมไม่ได้ทำประกวดครับผมก็ร้องเพลง
ไม่ประกวด
cover ลง YouTube ลง Facebook ครับแต่ก่อนก็ยังสมัยแบบยูไลท์สมัยนู้นนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ทำ ก็ลอง
เรารุ่นเดียวกันเลยนะ
ครับลองกับเขาก็ไม่เห็นดังกับเขาดีครับผม
แนวไหนที่เราชอบสมัยก่อน
สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นแนวอินดี้ลูกทุ่งอินดี้
อ๋อเหรอหน้าหวานๆนี้ก็อินดี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ อินดี้ลูกทุ่งอินดี้ร้องความรักอกหักอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณดูเป็นคนเรียบร้อยไหมจริงๆแล้ว character คือเราเป็นคนเรียบร้อยหรือเป็นคนสนุกไม่รู้นะจากเราอาจจะเรายังไม่ได้สนิทกันไงเพราะว่าอยู่ดีๆ
ครับ จริงๆผมเป็นคนเฮฮานะเป็นคนเฮฮาแต่ว่าบางทีก็ใช่ก็เกรงๆนะ
แต่เพิ่งเจอพี่หรือเปล่า ไม่รู้จักกันใช่ป่ะ จะอยู่ก๊อตจิรพัฒน์อยู่ดีๆจะมาเจอพี่นางฟ้าแล้วมาอย่างนี้ใส่ก็กลัวพี่จะกลัวใช่ป่ะงั้นเราละลายพฤติกรรมกัน
ใช่ครับ
<laughs> ก็อาจจะสรุปแล้วคุณเป็นคนสนุกเฮฮา
ครับ ใช่ครับ
คุณสนุกเฮฮาแล้วเพลงที่คุณชอบเป็นแนวเฮฮาหรือชอบเพลงช้าๆมากกว่า
คือผมเป็นคนที่ชอบเพลงช้าๆแล้วก็เป็นเพลงแนวแบบบรรยายเรื่องความรู้สึก
อุ้ยแสดงว่าเป็นคนอ่อนไหว
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนที่เพ้อเจ้อในเกี่ยวกับ
เชื่อใช้คำว่า
เพ้อเจ้อ <laughs> เพ้อเจ้อเกี่ยวกับแบบว่า
เองนะพูดเองนะ
คิดเองแบบว่าแอบรักเขาอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่เคยสมหวังอย่างเงี้ย
แสดงว่าเพอเจออย่างนี้ชอบแต่งกลอนปะ
ชอบครับแล้วก็แต่งเพลงด้วย
ใช่ไหม แล้วที่เขียนตามประตูห้องน้ำนั่นใช่ของคุณหรือเปล่า <laughs> ตามปั๊มไม่ใช่
<laughs> สมัยเรียนก็น่าจะอยู่ในข้างนะก็น่ามี
อันนั้นไม่ใช่ฝีมือคุณนะ <laughs> ไม่ใช่หยอกตอนที่คุณทำเพลงสนุกสนุกลงโซเชียลอะไรก็แต่ก็เคยตั้งเป้าไว้ว่าอุ๊ยสักวันอยากเป็นศิลปินจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พี่เชื่อไหมว่าผมพยายามมากนะผมร้องเพลงลงกีตาร์สมัยแต่ก่อนเนี่ยลง Facebook นะครับ
ค่ะ
เล่นกีตาร์ร้องเพลงลงไปเนี่ยมีคนกดไลค์ผมแค่เพียง20คน
เยอะกว่าพี่นะ
<laughs> ผม
พี่สองคนเอง
ก็ทำเรื่อยๆลงไปลงไปตั้งแต่สมัยผมเรียนตั้งแต่9ปีที่แล้วครับลงไปลงไปผมกลับบ้านเงี้ยก็ไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็ไปอัดเพลงลูกทุ่งอะไรลงไปมีคนดูบ้างมีคนดูบ้างผมก็ทำอยู่อย่างนั้นไม่เคยที่จะไม่ทำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แต่สิ่งที่มองตาคุณอะคุณทำด้วยความสุขแม้มันจะไลค์น้อยเลยคุณก็ไม่ท้อเพราะมันเป็นความสุข
ใช่ครับ ผมเชื่อว่ามันซึมซับเข้าไปอยู่ในสายเลือดผมแล้วเป้าหมายผมก็ชัดเจนนะครับก่อนที่จะมาสู่การร้องเพลงที่ทำให้คนดูเริ่มขึ้นเนี่ยผมเรียกว่าต้องทำบุญด้วย
ค่ะ อ่ะ เออ อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่สักแต่จะทำเพลงเลยโดยพูดง่ายๆไม่ได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรใดๆอะไรที่มันจุดชนวนว่าเอ้ยเราควรจะ
คือพอมันทำไป
ค่ะ
โดยที่มันทำไปเรื่อยแล้วมันไม่มีจุดหมายพี่
อืม
แล้วเราก็แบบว่าถ้าเราสร้างบารมีไปด้วยดีไหมเราก็ต้องทำบุญด้วยเพื่อบุญจะได้หนุนนำ
นะ ค่ะ
ให้สิ่งที่เราทำนั้นเกิด
ค่ะ
ประสบความสำเร็จอันนี้ฮะผมก็คิดแบบนี้
แล้วตอนที่น้องก๊อตทำบุญน้องก๊อตแบบมีโฟกัสไปไหมว่าเราเลือกสายพระวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
ผมไม่ได้เลือกครับแต่แค่เพียงว่าขอแค่สิ่งนั้นที่เราทำแล้วสบายใจนั่นคือบุญ
ค่ะ ก็คือโกยบุญไว้ก่อน
ใช่ครับ
อุ้ยดีนะถือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่รู้จักที่จะแบบพึ่งธรรมะด้วยพึ่งบุญไปด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองรักไปด้วย
ครับ
จนวันหนึ่งที่คุณได้มาทำเพลงทำเป็นศิลปิน
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงมีใครไปชักชวนคุณทำเพลง
เริ่มต้นชีวิตผมเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจุดเริ่มต้นที่เข้าวงการแรกๆเลยก็คือพี่สอนสินชัย
อืม ฮะ พี่สอนเหรอทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
ใช่ครับ พี่สอนอินชัยพาผมเข้าวงการทีแรก
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในกลุ่มของพี่ก้านตองพี่ดอกอ้อพี่เอิ้นขวัญนะครับแต่ว่าตอนนั้นพี่สอนก็พาทำเพลงไปถือว่าเริ่มมีคนเมตตามีคนรู้จักแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ
ค่ะ ดังมา
ยังไม่ดังขนาดนั้นครับแต่ว่า
ก แต่รู้จักมีคนรู้จักมี
ก็ทำให้ผมชีวิตเริ่มดีขึ้นนิดนึงวันหนึ่งที่ผมหมดสัญญาครับผมเลยกลับไปอยู่บ้านช่วงนั้นก็เป็นโควิดด้วยครับจากนั้นผมก็อยู่บ้านไปผมไปขายแคบหมู
ค่ะ อืม
<laughs> ไปขายขนมกะหรี่ปั๊บ
ก็เหมือนกับศิลปินหลายๆคนที่เจอเรื่องราวของโควิดอ่ะเขาขายของกันเยอะเลย
คือมันลำบากครับ ใช่มันลำบาก แล้วก็ไปกราบหลวงปู่นี่นะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้ว่าดีขึ้นเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าผมไปสร้างพระพิฆเนศ
ค่ะ โอ้
ถวายวัด
จุดเริ่มต้นทำไมถึงคิดจะสร้างพระพิฆเนศถวายวัด
ผมมองว่าผมศรัทธาพระพิฆเนศตั้งแต่เด็กแล้วผมขอพรแล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นผมก็เลยว่าเฮ้ยเราลองสร้างพระพิฆเนศถวายวัดดีไหมคือตอนนั้นก็มีแฟนคลับประมาณหนึ่งอะพี่
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ชวนแฟนคลับสร้างพระพิฆเนศถวายวัดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 พอผมสร้างพระพิฆเนศสำเร็จปุ๊บจากนั้นผมก็ฝันเห็นเจ้าแม่นาคีเนี่ยกับพญานาคนี่บ่อยขึ้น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 จนผมต้องไปตามหาว่าเขาอยู่ที่ไหนมันจึงเป็นที่มาที่ผมไปเจอที่เกาะนาคีแล้วก็ได้มาเขียนเพลงเยอะชื่อว่าพันปีที่รอคอย
อืม
ขอยึดมั่นในฮักสิฮักแต่เจ้าผู้เดียวสิรอแต่น้องคนนี้
ผมก็ไม่ได้มองว่าเพลงนั้นดังนะแต่มันทำให้คนเริ่มรู้จักผม
รู้จักคุณซึ่งหนึ่งในนั้นคือพี่
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าหนึ่งในนั้นคือพี่ที่ทำให้ชื่อก๊อตเข้ามา
คือ ผม พี่เชื่อไหมว่าตอนที่ปล่อยเพลงไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่มีตังค์นะทำเพลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นรถก็ยังมาจมน้ำอีกแย่มากครับตอนนั้นแล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมายังไงก็ปล่อยเพลงก็ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปจนวันหนึ่งยอดวิวมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับจนมันเกือบจะแตะหลักล้านผมก็เลยเอาชุดขาวไปถวายสิ่งที่มาช่วยผมสื่อมวลชนที่มาช่วยผมสื่อแรกก็คือไทยรัฐทีวี
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะยังไง
ต้องขอบคุณไทยรัฐทีวีครับเข้ามาสัมภาษณ์เรื่องชีวิตผมเนี่ยก็เป็นข่าวพี่เขาก็เมตตาทำข่าว
ค่ะ
มาโดยตลอดก็ทำให้คนเริ่มรู้จักผมเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นตอนนั้นทางไทยรัฐทีวีก็เข้ามาสัมภาษณ์ผมเรื่องเกี่ยวกับเกาะนาคีแล้วก็ได้ทำเพลงเกี่ยวกับพันปีที่รอคอยเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับสายมูทีเนี้ยผมก็ได้เดินสาย
ค่ะ เหมือนภาพชัดขึ้น
ใช่ครับพอออกข่าวแล้วทีนี้ผมก็เริ่มมีงานเชิญผมไปร้องถวายเสียงสายมูไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็เลยเป็นที่มาเจ้าชายสายมูที่เขาตั้งให้ผม
มันเริ่มจุดนั้น
ตัวนั้นใช่ครับ
แล้วพอคนรู้จักความเป็นก๊อตจิรพัฒน์เจ้าชายสายมูคนเริ่มรู้จักขึ้นแล้วงานเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
งานก็เริ่มเยอะขึ้นพอประมาณครับแต่ที่เยอะๆขึ้นจริงๆก็คือเมื่อต้นปีนี้เองที่ผ่านมาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ผมเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
ผมเข้าไปตอนนั้นก็มีลูกศิษย์ท่านน่ะได้ฟังเพลงผมมาบ้าง
อืม
พันปีที่รอคอยก็เลยว่างั้นถวายเสียงหลวงปู่ไหมผมก็เลยถวายเสียงหลวงปู่ถวายเสียงหลวงปู่เสร็จแล้วเพลงพันปีที่รอคอยนี่นะครับ
ค่ะ
หลวงปู่ก็เลยยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ผมบอกให้ผมไปขอพรหนองหานจังหวัดสกลนครนี่มีกระดาษด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ท่านให้กระดาษมา
ให้กระดาษมาครับยื่นให้ผมนะครับแล้วให้ผมไปตามพูดง่ายว่าไปตามหานางไอ่คำครับไปขอพร
แล้วยังไงอ่ะแล้วเราก็ต้องแล้วเราก็ไป
ผมก็ไปครับนี่ครับเป็นตัวหนังสือท่านนะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะท่านเขียนว่าอะไรอะคะขอพร
ครับ จากหนองหาน
นางไอ่คำ
นางไอ่คำหนองหานสกลนครครับ
นี่นะคะ แล้วยังไงตอนที่เราได้ใบนี้
ผมทีแรกผมคิดว่าผมถวายเสียงด้วยความปกติผมคิดว่าท่านน่าจะเขียนยันมหายันให้ผมแต่มันไม่ใช่ครับท่านเขียนกระดาษแผ่นนี้ผมก็ไปทีแรกผมก็ไม่คิดอะไรผมก็ไปตามหาผมก็ไปถามคนก็ว่านางไอคำอยู่นี่ไหมครับผมต้องไปไหว้ที่ไหน
ค่ะ เออเออ
แล้วผมก็เลยเดินไปผมก็เลยอัดคลิปไว้แล้วก็ไปเจอเสียนหนึ่งที่มันเป็นไวรัลใน TikTok ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ดูกันไหมครับก็ไปเจอเศียรตรงนั้นแล้วก็ผมก็ไปไหว้ไปขอพรหลังจากนั้นเดือนเมษาเนี่ยผมมีงานทั้งเดือนเราก็รับรู้ว่าตามตำนานน่ะเกาะดอนสวรรค์หนองหานล่มจังหวัดสกลนครน่ะมันคือตำนานนางไอคำกับท้าวพังคีนาคราชที่พญานาคมาถล่มเมืองครับแล้วก็เชื่อกันว่าที่นั่นมีดวงจิตดวงวิญญาณที่ล้มตายเยอะพอล้มตายเยอะผมก็คิดว่าเราก็ควรเอาบุญไปให้เขาเขาอาจจะรอเราที่หลวงปู่ให้ผมไปก็อาจจะไปเอาบุญไปให้นางไอคำหรือเกาะดอนสวรรค์ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาแห่งการสร้างพระ
ค่ะ อืม อืม อืมต่อยอดต่อยอดไป
ใช่ต่อยอดผมก็เลยชวนแฟนคลับที่ผมมีอยู่ในโซเชียลต่าง
ซึ่งณวันนี้ก็คุณก็มีกลุ่มแฟนคลับเยอะมากแล้วถูกไหมคะ
ๆใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สร้างพระกันก็ว่าไปถวายทีนี้ผมก็ยกพระไปถวายเมื่อวันที่19มิถุนายนเพลงอ่ะคาถาพลิกชีวิตเนี่ยได้ถูกขับร้องไปหมายถึงว่าบันทึกเสียงไปก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผมพูดลัดตัดตอนว่ามันเป็นที่มาแห่งการสร้างพระโดยการที่ไปถวายเกาะดอนสวรรค์พอไปตั้งปุ๊บวันที่19ผมก็เลยถ่ายรูปพระที่ผมเอาไปตั้งที่เกาะดอนสวรรค์นะครับปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วก็เข้าไปหาหลวงปู่
อืม ค่ะ
หลวงปู่ผมได้ยกพระไปถวายที่เกาะดอนสวรรค์แล้วนะครับให้นางไอคำขอหลวงปู่อนุโมทนาสาธุเอาบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่เกาะดอนสวรรค์หน่อยที่ตามตำนานที่ถูกล่มสลายด้วยเมืองหนองหานล่มครับ
ค่ะ
หลวงปู่ก็เลยอนุโมทนาให้
อืม
แล้วหลวงปู่ก็เลยตั้งชื่อพระปางนาคปกนั้นว่านาคปกสวรรคโลกในคืนนั้นผมก็กลับมาบ้านวันที่20นะครับผมก็เอาเสียงที่ผมบันทึกเสียงเพลงคาถาพลิกชีวิตนะครับ
อืม
เอามาประกอบกับวิดีโอที่ผมไปถวายพระแล้วก็เกี่ยวกับหลวงปู่
เออ ค่ะ
วันผมเหนื่อยมากเลยผมก็เอาลงไปใน TikTok ผมไม่คิดอะไรครับมีคนดูประมาณ 2,000 ครับก่อนที่ผมจะนอนก็นอน
คือลงทิ้งไว้เดี๋ยวตอนเช้าค่อยขึ้นมาดู
ลองทิ้งไว้ผมก็นอน ค่อยๆดูผมก็นอนตื่นประมาณสายๆผมมาดูอีกทีก็ยัง 2-3 หมื่นแต่พอมาช่วงบ่ายเฮ้ยล้านวิวอย่างเงี้ย
แต่ที่แน่ๆคือทุบสถิติทุกเพลงของก๊อตจิรพัฒน์ใน1วันคือ1
ใช่ครับ
ล้านไม่พอแค่เมืองไทยด้วย
ใช่ครับ
ดังไกลไปถึงไหนคะ
เมืองลาวครับตอนนี้ที่ผมมองว่าคนที่ศรัทธาหลวงปู่นะครับแล้วก็ผมว่ามันนำพามาจาก
ยังไงคะ ค่ะ
TikTok มันมีคนเล่นแผ่นเสียงเยอะพอเล่นแผ่นเสียงเยอะมันก็นำพาเข้าไปสู่ในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ
ค่ะ
ให้คนเข้าไปชมต่อก็มีคนเล่นเยอะจนถึง 60,000 โพสต์ก่อนที่จะปล่อยเพลงผมก็ไปถวายเสียงหลวงปู่อีกรอบนึงหลวงปู่ก็ให้ตะกรุดมาอีก
ค่ะ อืม
นะครับนี่ให้ตะกรุดหลวงปู่ก็ให้ตะกรุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มอบธนบัตรให้ด้วยก็มีธนบัตรให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยเพลงไปผมก็ไม่คิดอะไรนะครับก็ไม่คิดว่าเพลงจะมาได้หรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ปาฏิหาริย์มาก
ปาฏิหาริย์มากเพราะว่าทุกคน
ครับ
แม้กระทั่งวันนี้เรามาติดต่อสถานที่ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะพระท่านที่นี่ก็
ครับ
พูดถึงเพลงนี้เหมือน้กันอ๋อศิลปินที่ร้องเพลงนี้เหรอ
โอ สาธุครับ ครับ
จริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคาถาพลิกชีวิตเริ่มต้นมาจากคือคุณนึกยังไงถึงอยากทำเพลงนี้
ที่อยากทำเพลงอ่ะที่ย้อนไปตอนเดือนเมษาน่ะ
ค่ะ
งานผมมันเต็มมันดีขึ้นผมก็เลยบอกว่าผมเลยคลาน
อ๋อ
เข้าไปหาหลวงปู่ว่าหลวงปู่
ค่ะ
ผมขอทำเพลงถวายหลวงปู่หน่อยนะ
นี่คือแบบเหมือนตอบแทนค่ะ
ใช่ครับขอร้องถวายแล้วผมก็บอกกับแฟนคลับผมนะบอกว่าผมไม่ได้ร้องเพลงนี้เพื่อจะให้ดังแต่ผมอยากทำถวายที่ท่านเมตตาผม
ค่ะ ถวาย พี่ใช้คำนี้เลยก่อนบุญต่อบุญ
ครับท่านเมตตาผมผมก็เลยเอาบุญไปอนุโมทนากับกอดอนสวรรค์และท่านก็เมตตาทุกอย่างแล้วผมก็เลยเข้าไปถวายเสียงท่านในวันที่11มิถุนายนครับท่านก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ร้อนแรงแต่ว่าก็เป็น story ขึ้นมาเรื่อยให้คนติดตามเรื่อยจนผมมาลงที่บอกว่าลง
ค่ะ ค่ะ
TikTok นี่แหละครับที่มันเป็นไวรัลเนี่ยครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พูดได้เลยว่าก็ตอกย้ำไปอีกความเป็นศิลปินสายมู
ใช่ครับ ใช่ครับ
และสิ่งหนึ่งที่พี่นางฟ้ามั่นใจก็คือตอนนี้คุณให้ใจกับเรื่องของการทำบุญคู่กับการทำงานแบบเกิน 100% แน่นอนถูกไหม
ครับผมมองว่าที่หลวงปู่เมตตาผมเพราะว่าผมก็เป็นสายบุญแล้วก็ผมบอกในความรู้สึกแล้วเทพเทวานะครับบอกว่าผมอ่ะอยากร้องเพลงอ่ะเพื่อสร้างบารมี
ค่ะ อืมโอ้ใช้คำนี้เนาะ
โดยการที่เอา ใช่เราเพื่อเราเอาชื่อเสียงของเราเนี่ยไปสร้างบารมีให้คนได้เข้าวัดทำบุญนะครับ
ค่ะและถามว่าในชีวิตเราอ่ะมันมีปาฏิหาริย์อะไรสำหรับก๊อตจิรพัฒน์ที่เห็นชัดที่สุดเลย
กับหลวงปู่ใช่ไหมฮะกับหลวงปู่เนี่ยผมถวายเสียงวันที่11นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมนั่งอยู่หน้าท่านถวายเสียงเสร็จแล้วก็นั่งอยู่ผมก็เลยนึกแค่นึกในใจนะครับบอกว่าขอบารมีหลวงปู่หน่อยหลวงปู่ลูกร้องเพลงไม่ดังสักที
อืม
ขอให้หลวงปู่ให้ของดีผมหน่อย
ค่ะ
แค่ผมนึกนะฮะแค่ผมนึกในใจอ่ะต่อหน้าท่านนะครับไม่ได้พูดออกไปนะฮะ
เออเออ
ก่อนที่ท่านจะเข้าไปที่พักแล้วผมก็นั่งอยู่หน้าท่านน่ะท่านยื่นเงินให้ผม 5,000 บาท
อืม
โดยที่แค่ผมคิดนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
กับที่คนบอกว่าท่านมีญาณอย่างรู้ที่แรกผมก็ไม่ได้เชื่อแต่ว่าผมเจอตัวเอง
ค่ะ
พอผมเจอตัวเองแล้วก็พอท่านให้เงินขนถุงนั้นก็ทำให้ชีวิตผมเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้น
การเงินก็ดีขึ้น นี่คือปาฏิหาริย์เรื่องหนึ่งแต่วันก็สิ่งที่สำคัญก็คือจากผู้ติดตาม
ค่ะ
70,000 ภายในเดือน2เดือนนี้ตอนนี้ผู้ติดตามใน TikTok ผมเป็น 200,000
โอ้โห
Facebook ตอนนี้จากผู้ติดตาม 20,000 ก็ 70,000 กำลังจะเข้า100,000 มัน
โอ้โห และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทำคือจริงๆแล้วตัวหลวงปู่เองอ่ะท่านก็เป็นคนที่มีคนนับถือ
ใช่ครับ
เยอะอยู่แล้วเยอะขึ้นไปอีกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกพูดถึงเยอะขึ้นไปอีกถูกไหม
ใช่ครับ เราก็เหมือนได้ทำเพลงเนี่ยก็เหมือนได้เผยแผ่บารมีท่านไปด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยครับคนที่ฟังเขาก็ได้บุญเขาได้มีความสุข
ใช่ ค่ะ
แล้วเหมือนเป็นตัวเราเป็นตัวแทนกระบอกเสียง แล้วสิ่งที่สำคัญคือ คนสปป.ลาวอ่ะที่แรกอ่ะผมไลฟ์สดอ่ะเขามาทักในไลฟ์สดผมอ่ะ
ค่ะ
วันแรกอ่ะผมปล่อยเพลงไป2วันเพลงอยู่ที่สปป.ลาวตอนนี้ดังมาก
อืม
ฟังอยู่ทุกจังหวัดเลยผมก็ไม่เชื่อผมก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งคนก็มาทักเยอะขึ้นเยอะขึ้นคนแบบภาษาลาวอ่ะพี่
อืม
บอกว่าเพลงมันดังมากเลยนะตอนนี้อยู่ในสปป.ลาวคนฟังเยอะมากเอาผมว่าพี่ลองแคปหน้าจอไอ้ YouTube ของประเทศลาวให้ผมดูหน่อยมันจะไม่เหมือนกันกับประเทศไทยนะมันเป็นเขาเรียกว่าตั้งค่าเป็นประเทศเขาครับเขาแคปมาทีแรกในวันที่2อ่ะที่ผมปล่อยเพลง
อืม อ๋อเหรอ ค่ะ
2-3 วัน10ในมาแรง ของขึ้นมาแรกนะผมว่าโอ๊ยแล้วทำไมไทยไม่ติดผมก็มานั่งปรึกษากันแล้วก็โพสต์ว่า10ในมาแรงลาวติดในมัน5 ทุ่มอะครับ
เออ
พอรุ่งเช้าขึ้นมาไทยติด30ในมาแรง
เห็นไหม
โอ้โหน้ำตาผมร่วงเลย
ใช่ไหม
วัน3 วันนะครับ3 วันที่ปล่อยเพลงแล้วก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ลาวสปป.ลาวติดอยู่ที่5มาแรง
แล้วมีติดต่อเข้ามามั้งยังคุณต้องไปแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันปาฏิหาริย์อยู่ในเมืองลาวตอนนี้
ต้องบอก ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะบอก FC สปป.ลาวให้เยอะมากเลยที่ดูลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอยู่
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้สิ่งดีๆก็ทยอยเข้ามาในชีวิตคุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันนี้จริงๆนะพอมาถึงเนี่ยพาน้องก๊อตไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงก่อนน้องก๊อตบอกว่าสะดุ้งเหมือนมีอะไรนะ
ใช่ครับ คือสำหรับตัวผมนะ
เออ
ผมได้ยินชื่อวัดเนี้ยมานานแล้วแต่ผมไม่เคยได้มา
ค่ะ
แล้วผมก็งงมากว่าพี่ทำไมพี่ดีเจนางฟ้าแล้วก็ทีมงานทำไมถึงพาผมมาถ่ายที่นี่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับทุกคนที่ฟังก็โปรดใช้ในการรับฟังนะครับก็คือว่าผมเหมือนไม่ได้มารับบารมีของศิลปินแห่งชาติอยู่ที่นี่และบารมีแห่งเขาเรียกว่ามีช้างเอราวัณ
ค่ะ อืม
ที่อยู่ที่นี่ผมไม่รู้นะผมไม่เคยดูแต่ว่าแค่เพียงว่าผมรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มีมหาบารมีของช้างเอราวัณคือผู้ทรงช้างอ่ะผู้ที่มีมหาบารมีอะครับ
ค่ะ
เราก็คือมารับบารมีใหญ่ที่นี่แล้วเราก็จะได้บารมีนั้นไป
อืม
เหมือนท่านกำลังจะมอบบางอย่างให้ผมเนี่ย
นี่คือศาลาศิลปินนะคะ
ข้างหลัง ใช่ ศิลปินแห่งชาติผมชอบร้องเพลงสามลูกทุ่งแบบสามช่าสมัยเก่าแบบร้องเพลงชอบ
ที่เป็นลูกทุ่งไทยแท้เลย
ใช่ครับ ใช่เขาชอบครับ
เออเห็นไหมแล้วเราก็มาถ่ายอยู่นะจุดบริเวณนี้ด้วยคุณผู้ชมต้องบอกว่าขนลุกเลย
อืม อืม ครับ
เป็นเรื่องเชื่อเราเชื่อแหละว่าเวลาคนที่ศรัทธามักจะอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าก็จะมีบางท่านที่แบบมันไปถึงจุดที่เราสามารถที่จะรู้สึก
ครับ ครับ
ได้
ครับ
วันนี้เป็นยังไงคะมาถึงจุดที่เราพอใจหรือยังหรือเราอยากจะเติบโตไปแค่ไหนสำหรับความเป็นศิลปินวันนี้กับ
คือตอนนี้ผมมองว่าสิ่งที่ผมตั้งใจมารอคอยมา9
ค่ะ
ปีที่ผมทำเพลงมามีคนฟังบ้างไม่มีคนฟังบ้างจนถึงวันนี้ที่ติดในมาแรง19ในมาแรงของเมืองไทย5ในมาแรงของสปป.ลาวเนี่ยคือมันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไวรัลสำคัญที่ทำให้คนทั้งลาวทั้งเมืองไทยมาติดตามผมแบบเพิ่มขึ้นแบบ ทั้ง TikTok เพิ่มขึ้นวันละเป็นหมื่นแบบในเฟซก็พันวันละพันสองพันคนนี้ผมว่ามันเยอะมากๆแล้วก็คือผมมองว่าในวันนี้เราทำตรงนี้ได้ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามองว่าวันพรุ่งนี้ที่เราเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาผมจะนำชื่อเสียงของผมในการสร้างบารมี
อืม
โดยการจุดเริ่มต้นที่แรกก็คือ1 ล้านวิวผมจะทำถุงยังชีพ
อ๋อ
ไปแจกคนจนฮะ
ค่ะ
ก็คือจะชวนแฟนคลับทั้งหลายสมมติว่าพี่ดีเจนางฟ้าเป็นแฟนคลับผม
ค่ะ
ก็มาช่วยสัก
ไม่ต้องสมมุติค่ะเรื่องจริง <chuckles>
<laughs> ก็เป็นสัก10 ถุงคนละ10 ถุง10 ถุงอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมนะทุกคนเอาถุงยังชีพมารวมตัวกันแล้วก็ไปที่วัดหลวงปู่แล้วก็ให้หลวงปู่อนุโมทนาให้
ค่ะอืมอา อา โอ๊ยดีอะ
ได้บุญมากแล้วก็เราก็ไปแจกทีนี้แล้วก็ทาน
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวปลายปีนี้อาจจะได้สร้างพระถวายวัดพระธาตุเมืองหินคือวัดหลวงปู่
นี่คือฟังแล้วคือคนรุ่นใหม่ที่รู้จักใช้ โอกาสที่ตัวเองได้มาทำสิ่งดีๆต่อไปพี่นางฟ้าเชื่ออย่างว่าผลงานดีๆต้องควบคู่กับการทำดีด้วยมันดีนะคะมันส่งเสริมกันถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนผมมองว่าถ้าวันหนึ่งผมมีชื่อเสียง
ค่ะ
มากๆระดับประเทศที่ผมมีอิทธิพลต่อคนสายบุญนะเนาะ
อ่า
อย่างเช่นผมมาวัดไร่ขิงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมเช็คอินบอกว่าเอ้ยมาไหว้ขอพรปู่เวทนะดีนะเท่านี้คนก็แห่มา
อืม จริง
ผมก็เชื่อว่าวันข้างหน้าถ้าผมเป็นอย่างนั้นได้ผมก็จะใช้ชื่อเสียงผมเพื่อสร้างบารมี
โอ้โหฟังแล้วดีใจจังเลย คือจริงๆทุกคนก็มีหนทางหรือเวของแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่เราเลือกที่จะทำงานผลงานผลิตผลงานเพลงควบคู่ไปกับสิ่งนี้ซึ่งเราก็ชอบด้วย
ครับครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมมีความสุข
คุณมีความสุขด้วยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีวันนี้
ผมมีความสุข มันไม่ใช่ว่าเราแกล้งทำไม่ใช่ว่าเราอยากทำเพื่อเราทำแล้วเราอยากให้คนอื่นมีความสุขด้วยเหมือนคนไปฟังเพลงผมเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมีกำลังใจจังทำไมมีความสุขจังเงี้ยอันนี้มันคือความสุขที่ผมได้รับมากกว่าที่ร้องเพลงให้ดังเฉยๆนะ
อืมอืม ค่ะ
แต่มันก็ไปให้กำลังใจคน
ค่ะ
มันให้คนมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
งั้นอย่างนี้พี่ถามย้อนกลับไปนิดนึงว่าตอนที่คุณบอกว่าคุณทำเพลงมาเยอะมากเลยก็ไม่มีใครรู้จักคุณสักทีมันมีวันที่ก๊อตจิรพัฒน์ตื่นขึ้นมาแล้วไม่อยากทำแล้วมันไม่ดังสักทีไหมมีไหมคะวัน
ผม บอกแม่ไว้ว่าผมไม่อยากทำแล้วผมอยากไปเป็นครู
อืม
ผมเรียนที่จริงผมเรียนจบครูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยที่ภาระทางบ้านมันเยอะพี่
อืม
มันไปก็ไปไม่ได้พ่อแม่จะอยู่ยังไงเพราะว่าเราล้มมีธุรกิจล้มครับธุรกิจล้มแล้วก็เป็นหนี้ทางบ้านเป็นหนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปยังไงต่อผมก็ได้ตั้งแต่นอนร้องไห้แล้วก็ทำแคบหมูขายกับแม่แบบดิ้นรนมากๆในปี2ปีที่ช่วงเป็นโควิดนะครับที่สุดก็ต้องสู้เหมือนเดิมแล้วก็ไลฟ์สด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
TikTok สู้ไปสู้ไปทำคลิปทำเพลงทำไป
ไม่ท้อ
ไม่ท้อจนวันหนึ่งความดีที่เราสร้างพี่เชื่อไหมมีอันนึงสิ่งผมไม่เคยพูดที่ไหนนะ
อืม
ผมอ่ะจนมากๆจนไม่มีแต่ผมใช้ชื่อเสียงผมที่พอมีนิดนึงไปบอกคนที่อยู่อเมริกาให้เขาโอนตังมาเพื่อมาช่วยคนที่ติดโควิดคนในหมู่บ้านของผมมี776หลังคาเรือนผมทำถุงยังชีพ176ถุง
อืม
พร้อมกับไข่5ฟอง
อืม
ทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็แมสอีกเพราะว่าบางคนเขาด้อยโอกาสนะพี่
ค่ะ อืม อาๆ ค่ะ
แต่รู้ไหมว่าผมอ่ะบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมผมรวยจังเนี้ย ไม่รู้เลยว่าผมจนมากไหม
อืม
ผมลำบากมากที่สุดแต่ผม
ไปเอาคนที่เขาพอช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนเป็นสายกลาง
ใช่ครับมาเพื่อช่วยคนที่
อืม
มันก็เลยเป็นบุญตรงนั้นที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ผมเชื่องั้น
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังมาคือคุณพื้นฐานจิตใจเราสำคัญนะคะจริงๆแล้วของพวกนี้มันปลอมไม่ได้นะมันเป็นเรื่องจริงที่ต้องมาจากใจแล้วพิสูจน์ได้กับหนทางจริงๆแล้วเราติดตามกันมาตลอดว่าคุณเลื่อมใสในเรื่องของความศรัทธาตรงนี้
ครับ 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 ครับ
ก็หนุนนำให้ผลงานมันมาจนถึงทุกวันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาชื่นชอบกับซิงเกิลล่าสุดของคุณที่ชื่อว่า
ครับ ก็ คาถาพลิกชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประกอบชอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการที่ฟังเพลงแล้วเป็นกำลังใจแล้วก็ทำบุญสร้างบารมีไปด้วยเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนทำกิจกรรมดีๆแฟนคลับทั้งสปป.ลาวและคนไทยสร้างกิจกรรมดีๆเพื่อช่วยคนเหลือคนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกมากมายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการจัดกิจกรรมในวันข้างหน้าที่เราไปศึกษาธรรมะอบรมธรรมะสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันแล้วชวนให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในวัดอยู่ในสร้างบุญบารมีให้มากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับที่ผม
ค่ะเขาไปติดตามคุณได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะก๊อต
ก็ติดตามได้ที่ ก๊อตจิรพัฒน์นะครับทาง Facebook แล้วก็ก๊อตจิรพัฒน์ภาษาไทยนะครับที่
ค่ะ
TikTok นะครับแล้วก็ค่ายเพลง Wonderland นะครับ ทางช่อง YouTube Wonderland แล้วก็ติดตามเพลงคาถาพลิกชีวิตได้ที่ก๊อตจิรพัฒน์ Official นะ on air อยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเที่ยวลุยทุ่งมากๆเดี๋ยวเราลาไปด้วยคาถาพลิกชีวิตสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะให้กับแฟนๆเที่ยวลุยทุ่งวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
ได้ครับ ขอบคุณคร
แล้วไปัฟังกันเลยค่ะแบบสดๆคาถาพลิกชีวิตค่ะ
บ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาโอนะโม วิโมตตานังนะโมวิโมตติยา ย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกที
สาธุครับ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา ตั้งนะโมขึ้นมาโอนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
ร่วมสนุกตอบคำถามพร้อมของรางวัลกับคำถามว่าน้องก๊อตมาถ่ายเที่ยวลุยทุ่งกันที่วัดอะไร